เจริญพรพุทธศาสนิกชนคติธรรมวันนี้ โมหะความหลงไม่รู้จริง หมายถึงความหลงโดยไม่รู้สภาพความเป็นจริงว่าอะไรผิดอะไรถูกเป็นต้น หรือความโง่เขลาเบาปัญญาไม่รู้ตามจริง เป็นอาการ มืดมนในจิตใจทำให้ไม่สามารถคิดอะไรตามความเป็นจริงได้ โมหะนี้ท่านเปรียบเหมือนกับความมืด ถ้าความมืดปกคลุมในที่ใด คนที่ทำอะไรอยู่ในความมืด ก็อาจทำผิดพลาดได้หลายอย่าง ตั้งแต่น้อยที่สุดจนถึงมากที่สุด คนที่ถูกโมหะครอบงำจิตใจ ก็มีอาการเช่นเดียวกัน อาจทำความผิดพลาดได้ทุกอย่าง นับตั้งแต่เข้าใจผิดกัน ทะเลาะวิวาทกัน ฆ่ากันตาย หรือหลงทำร้ายกันด้วยวิธีต่างๆ จนเกิดสงครามระหว่างประเทศ รวมทั้งการทำร้ายตัวเองหรือการฆ่าตัวตายด้วย โมหะนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมมีอิทธิพล อย่างสูง ให้อกุศลธรรมอื่นๆ เช่น ความโง่เขลา ความริษยา ความถือดี ความเป็นคนว่ายากสอนยาก ความเห็นผิดเป็นชอบ เห็นชั่วเป็นดี เป็นต้น ที่ยังไม่เกิดซึ่ง เกิดก็เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็เพิ่มพูนมากขึ้น ขอเจริญพร